สถานการณ์ฝุ่นละออง PM 2.5 ในหลายพื้นที่ยังน่าเป็นห่วง และมีผลต่อสุขภาพประชาชน โดยในพื้นที่ต่างจังหวัดมีมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ทั้งการประกาศห้ามเผา และขอความร่วมมือประชาชนและภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ขณะที่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ศูนย์แบบจำลองคุณภาพอากาศและภูมิศาสตร์สารสนเทศกรมควบคุมมลพิษ คาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์นี้นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวว่าสถานการณ์ฝุ่นในช่วงนี้จะมีความรุนแรงขึ้น เนื่องจากสภาพอากาศที่ปิด และมีการเผาชีวมวลบริเวณโดยรอบกรุงเทพมหานคร ซึ่งได้ลงพื้นที่ตรวจต้นตอกำเนิดฝุ่นละออง ทางในสถานประกอบการสถานที่ก่อสร้าง จุดถมดินและท่าทราย รวมถึงการตรวจรถควันดำ คาดว่าหลังวันที่ 4 กุมภาพันธ์นี้ สถานการณ์ฝุ่นจะดีขึ้น
ที่ผ่านมากทมก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะผมว่า3 เดือนที่ผ่านมาเรามีการตรวจต้นตอฝุ่นนะมีการตรวจสิ่งที่พยายามจะต้องปรับปรุงให้ดีขึ้นอันแรกคือการพยากรณ์ฝุ่นที่ต้องให้มีความแม่นยำมากขึ้นเพราะมันจะมีผลต่อการเตือนภัยประชาชนคิดว่าหลังจากวันที่ 3-4 ไปเนี่ยสถานการณ์ได้ดีขึ้นลมอาจจะเริ่มเปลี่ยนทิศเป็นลมทิศใต้พัดขึ้นละก็จะพาลมอากาศคุณภาพดีจากทะเลขึ้นมาก็คิดว่าสถานการณ์น่าจะบรรเทาลง
ส่วนการแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 ในระยะยาว รัฐบาลเห็นความสำคัญเรื่องนี้ ล่าสุดที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เห็นชอบโครงการเปลี่ยนรถเมล์เอกชน เป็นรถโดยสารประจำทางไฟฟ้า ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร นายอนุชาบูรพชัยศรี รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า ที่ประชุมเห็นชอบหนังสือการอนุญาตให้ดำเนินโครงการเปลี่ยนรถโดยสารประจำทางสาธารณะของภาคเอกชน เป็นรถโดยสารประจำทางไฟฟ้า รถร่วมบริการ ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นการริเริ่มการเปลี่ยนผ่านจากรถโดยสารสาธารณะ ที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิง เป็นรถโดยสารสาธารณะ ที่ใช้พลังงานไฟฟ้า ช่วยลดปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 ได้ และยังช่วยให้คุณภาพสิ่งแวดล้อม และสุขภาพของประชาชนดีขึ้น
จะเป็นประโยชน์นะครับในอนาคตในเรื่องของการที่เราจะลดมลภาวะในส่วนของที่เกี่ยวกับฝุ่น PM 2.5 ด้วย รวมถึงในส่วนที่เกี่ยวข้องกับทางด้านข้อตกลงต่างๆ ความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี 2050 มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2065 เพราะฉะนั้นส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยในเรื่องของการที่จะบรรลุเป้าหมายต่างๆได้
อย่างไรก็ตามค่าฝุ่นละออง PM 2.5 ที่สูงขึ้นในหลายพื้นที่ อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงทั้งเด็กเล็กผู้สูงอายุหญิงตั้งครรภ์ผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่นโรคหัวใจ โรคปอด โรคหืด ภูมิแพ้ หากได้รับฝุ่นละอองขนาดเล็กเข้าสู่ร่างกาย มีความเสี่ยงทำให้เกิดการเจ็บป่วย หรือมีผลกระทบต่อสุขภาพที่รุนแรงมากกว่าประชาชนทั่วไป ควรเล่นกิจกรรมกลางแจ้ง ส่วนกลุ่มที่มีโอกาสสัมผัสฝุ่นอย่างต่อเนื่อง ควรดูแลสุขภาพป้องกันตนเอง และสวมหน้ากากป้องกันฝุ่นอย่างเคร่งครัด นอกจากนี้ประชาชนควรบำรุงดูแลรักษารถยนต์อย่างสม่ำเสมอ และลดการเผาในที่โล่ง สามารถติดตามสถานการณ์คุณภาพอากาศได้ทางแอปพลิเคชัน Air 4 ไทย มาริชโย รายงาน